สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมติ๊ก เจ้าของร้าน Tib's Steakhouse วันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีการตัดแต่งเนื้อ จากเนื้อวัว ลูกผสมชาโรเล่แต่วันนี้ ไหนๆก็ผมจะโชว์แล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสผมได้ตัดขาหลังมาเลยทั้งหนึ่งขา ทุกคนจะได้รู้ว่าในชิ้นส่วนของขาหลังเนี่ยมันมีชิ้นส่วนไหนบ้าง แล้วอะไรที่เราจะเพิ่มมูลค่ากับชิ้นส่วนรองอ่ะได้ยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราได้ สั่งซื้อเนื้อมาจากSP Beef เป็นลูกผสมชาโรเล่ที่บ่มมาแล้ว 14 วัน แล้วก็ทาง SP Beef เนี่ยครับเขามีบริการแกะมาให้ด้วย แต่ว่า แกะแบบแต่งหยาบๆมา เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่า ขั้นตอนการแต่งมันต้องแต่งยังไงบ้าง อะไรควรจะต้องไปทำชิ้นอาหารประเภทไหนถึงจะเหมาะ นี่แล้วก็มาเริ่มกับชิ้นส่วนที่หลักๆก่อนเลยแล้วกัน เรามาเจอกับตัวนี้ ทีโบน ทีโบนก็จะประกอบไปด้วยสันนอกกับสันใน แล้วก็จะมีกระดูกอยู่ตรงกลางที่ทีโบน ทีโบนก็จะเป็นเราก็จะตัดเป็นสเต็ก ส่วนต่อมาก็จะเป็นสันสะโพกหรือเซอร์ลอย นี่จะประมาณนี้หน้าตาก้อนกลมๆจะประมาณนี้ แล้วต่อมาด้วยเซอร์ลอยก็จะมีนี่ หางจระเข้ ที่ติดกับเซอร์ลอย อันนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับ อันนี้ยังมันยังเยอะอยู่ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งกัน ต่อมาจะเป็นกลุ่มของ flank นี่จะเป็นอย่างนี้ flank ก็ถ้าย่างแล้วก็หอม ต่อมาก็จะเป็นชิ้นส่วนของสะโพกแล้ว ก็จะมี ลูกมะพร้าว นี่ แล้วก็ อันนี้คือเนื้อพับในที่ผมมาทำสเต็กขายอยู่ที่ร้าน แล้วก็ พับนอก พับนอกก็จะก้อนประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็น เนื้อน่อง อันนี้ต้มตุ๋น แล้วก็มีพวกกระดูกแล้วก็เนื้อแดงแล้วก็ไขมัน นี่คือชิ้นส่วนหลักๆของขาหลังที่เราจัดมาให้ วันนี้ให้ทุกคนได้รู้กันว่า แต่ละส่วนมันเรียกว่าอะไรบ้างครับผม